งานงอกจ๊อบเจอโบยเรื่องมีด K2 บนเรือสปีดโบ๊ทปอไม่รอช้ารีบต่อสายตรงเคลียร์หลังจากเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนแซนหนึ่งในห้าคนบนเรือคดีแตงโมพร้อมด้วยทนายส่วนตัวเดินทางไปออกรายการโหนกระแสซึ่งบางช่วงบางตอนหนุ่มกรรชัยถามถึงเรื่องมีด K2 ว่าเขาบอกว่ามีคนถือมีดอยู่บนเรือซึ่งแซนบอกว่ามีดอะไรคะ K2 โอ้โหเอาไปทำอะไรกันคะไม่มีใครทำอาหารบนเรือค่ะขวดไวน์เขามีที่เปิดขวดค่ะมีด K2 เอาไว้ทำอะไรยังไม่ทราบเลยค่ะคุณอัดอยู่ตรงไหนบนเรือคะเขาเห็นจากภาพแล้วภาพนั้นอยู่ที่ไหนคะอยากให้เอาทุกภาพภาพกรีดขาเลือดไหลอยากดูมากค่ะจินตนาการเขาสูงมากด้านหนุ่มกรรชัยถามว่าที่เปิดขวดไวน์มีไหมแซนบอกว่าแซนไม่สังเกตค่ะมาถึงก็เปิดอยู่แล้วอันนี้ต้องลองถามจ๊อบดูเพราะจ๊อบเป็นคนดูแลด้านนี้เราก็เป็นคนนั่งถือแก้วคนเปิดขวดไวน์คือจ๊อบต้องไปถามจ๊อบเอาไปทิ้งที่ไหนก็ไม่รู้อันนี้ไม่ทราบจริงๆค่ะในระหว่างที่หนุ่มกรรชัยถามแซนอยู่นั้นด้านปอก็ได้ไลน์มาบอกแซนกลางรายการว่าประเด็นที่เปิดขวดขวดแชมเปญใช้มือเปิดได้ค่ะที่ดื่มกันบนเรือคุณปอเป็นคนส่งมาบอกค่ะคุณปอดูอยู่คุณปอบอกว่าแชมเปญที่เราดื่มกันบนเรือใช้มือเปิดได้ค่ะเพราะฉะนั้นไม่มีนะคะมีด K2 ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณค่ะ